เดี๋ยว สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะสิพามาเบิงอ้อยของตาเอี่ยมเด้อค่ะ อยู่บ้านวังน้ำเขียวค่ะ อ้อยของเรางามงามเด้อค่ะ เนี่ยกำลังมาเบิงค่ะ อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ค่ะ งามดีอ่ะเดี๋ยวติไปพ้อกับตาเอี่ยมเด้อค่ะ ที่ไปสัมภาษณ์เราเด้อค่ะ เออ ที่ที่ไปสัมภาษณ์เราเด้อค่ะ อ่าสวัสดีค่ะตาเอี่ยม
ครับสวัสดีครับ
จ้า
มาอย่างน้อแต่เช้าเนาะ
อ่ะ โอ้ตีมาชมอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ของตาเอี่ยมนะคะ เห็นว่างาม
อ๋อครับก็
เออ ก็เลยสิมาเบิงค่ะ อ่าพาเบิงนะค่ะ
ครับนี่ครับเนี่ยพันเอ่ออ้อยสุพรรณหาศูนย์นะครับปลูกตั้งแต่ช่วงเดือนเอ่อมีนาครับ มีนาคมหกหกสามนี่แหละครับเนี่ย
อืมอืมงามเนาะค่ะเนาะ เออ โอ้มีอันนั้นพร้อมด้วยค่ะไอ้กล้วยเนาะ กล้วยก็งาม
ครับก็มีปลูกอันนี้สวนผสมนะครับ
เออ
มีอ้อยมีกล้วย มีไอ้เอ่อพุทราสามรสแล้วก็มีไอ้มะขามเทศ
อืม
มีไอ้
โอ้ มีหลายอย่างอยู่เนาะอืมจ้าจ้าเออดีดี
เงาะอ่ามีเงาะมีหยังก็เป็นสวนผสมอะครับอยู่นี่
เออซุมื้อนี่ปลูกสวนผสมดีเนาะค่ะเนาะ อืม
ครับหาเฒ่ามาพอได้กินได้ใช้
<laughs> ตอนนี้บ่ทันได้เฒ่าเดะค่ะ <laughs>
<laughs> บ่ครับตอนนี้บ่ทันได้เฒ่ายังแข็งแรงอยู่ยังเฮ็ดได้อยู่กุนกุนอยู่
โอ้ เตี้ย อื
<laughs>
ม โอ้ ตา ตาอายุเท่าใดค่ะตา
ผมไอ้หกสิบห้าย่างหกสิบหกแล้วครับ
โอ้โธ่คือ คือดีเนาะ เออ อยู่จั่งซี้นี่ โอ้ เบิ่งแข็งแรงเนาะ คืออายุสี่สิบห้าสิบนี่แหม <chuckles>
โอ้ยก็นี่ล่ะก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่ล่ะมันจั่งมีแรงคันนอนอยู่ซื่อๆมันคงสิอั่นคันนอนอยู่ซื่อคงสิไอ้นั่นแล้วล่ะคงสิอั่นนอนลุกบ่ขึ้นแล้วล่ะ
<chuckles> ดีค่ะ ดี เออ เอาพาไปชมหม้องพู้นแหน่ค่ะ เออกล้วยโอ้ย
ครับอันนี้
กล้วยงามเนาะอืม
อันนี้ก็หั้วกินได้เด้อครับเนี่ย
อืม
หั้วกินได้
อื
ก็
ม
เป็นไอ้
เกินผัก ผักหยังก็ฮึ
ผัก ผักผักผงชูรส
ผักผงชูรสเนาะเออเฮ็ดเป็นรั้วนะค่ะ
ผักผงชูรสครับแล้วก็เลย เอ่อครับเฮ็ดเป็นรั้วอ้อมอ้อมไร่รั้วรั้วอ้อมอ้อมรั้วนี่สี่ไร่นะครับอยู่นี่
เออดีเนาะอืม จ้า จ้า
อยากอั่น
อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ถ้าลงไปถ้าขายพันธุ์บ่ค่ะ
ขายครับขายครับผู้ใดต้องการก็ติดต่อมาครับเบอร์โทรอ่าศูนย์เก้าหนึ่งแปดสี่เก้าสี่ห้าห้าหนึ่งครับ
อืม จ้า จ้า ถ้าผู้ใดสนใจเนาะ บักค่าผู้ใดอยากปลูก อ้อยสุพรรณห้าศูนย์นะคะ
ครับผม
งาม อืม
กล้วยก็ ก็งามอยู่ครับกล้วยก็งามเรื่อยๆเพราะมันถืกฝนนำ
จ้า จ้า เบิ่งนะค่ะ เออนี่นะค่ะสวนเราเออสวนเรางามเด้อค่ะ
ใบเริ่มแก่แล้วก็มีบ่ได้ตัดออก
อืมกล้วยก็งามค่ะ อืม หัวก็กินได้ โอ้ ดีดีดีค่ะ ดี
เอาล่ะครับหมดเวลาแล้วเด้อ
อ่ะ อ้าวจ้ะเอาจบเท่านี้นะคะ
สิไป
เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อค่ะ